ในหนังเนี่ยเราคงเคยเห็นโปรแกรมเมอร์หรือแฮกเกอร์แบบเท่ๆ เขียนโค้ดวุบวับวุบวับ แต่ก่อนจะไปถึงขนาดในหนังได้เนี่ย เราก็ต้องเริ่มจากการเขียนโค้ดแบบ basic ก่อน สมมุติว่าเราจะเขียนโค้ดง่ายๆเลย เป็นโค้ดสำหรับหาพื้นที่สี่เหลี่ยม สูตรของพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือกว้างคูณกับยาวเนาะ สมมุติเราให้ด้านกว้างเนี่ยเท่ากับ ห้า เมตร ด้านยาวเท่ากับ แปด เมตร พอเอามาใส่สูตรกว้างคูณยาวก็จะเป็น ห้า คูณกับ แปด คำตอบที่ได้ก็คือ ห้า คูณ แปด เท่ากับ สี่สิบ ก็จะได้คำตอบว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยมนี้มีค่าเท่ากับ สี่สิบ ตารางเมตร หรือตัวย่อก็คือ สี่สิบ ตรม อ่ะ แถมให้นิดหน่อย คำว่าความกว้างภาษาอังกฤษก็คือ width คำว่าความยาวภาษาอังกฤษก็คือ length ส่วนพื้นที่เนี่ยก็คือคำว่า area ทีนี้เราจะมารู้คอนเซปต์ในการเขียนโค้ดแบบง่ายๆกัน มีแค่ สาม ข้อเอง ก็คือ หนึ่งเนี่ยนำเข้าข้อมูลก่อน จากนั้นคำนวณข้อมูลที่เราเนี่ยเอาเข้ามา แล้วก็แสดงผลข้อมูลที่เราเอาเข้ามา ถ้ายังไม่เข้าใจไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกัน อย่างแรกเนี่ยก่อนจะเขียนโค้ดเราต้องรู้ภาษาธรรมชาติของมันก่อน สมมุติเราจะเขียนโค้ดสำหรับหาพื้นที่สี่เหลี่ยม ภาษาธรรมชาติของมันก็คือ ขั้นแรกเนี่ยเริ่มการทำงาน ขั้นที่สองนำข้อมูลความกว้างเข้าไป ขั้นที่สามเอาข้อมูลความยาวเนี่ยเข้าไป ขั้นที่สี่พอได้ข้อมูลความกว้างแล้วก็ความยาวเนี่ยเราก็เอาข้อมูลเหล่านั้นมาคำนวณ โดยการเขียนว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมเท่ากับกว้างคูณยาว พอคำนวณเสร็จปุ๊บก็จะได้เป็นขั้นที่ห้าก็คือแสดงผลพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม แสดงผลนี้ก็คือให้มันแสดงผลออกมาผ่านหน้าจอเราอะไรอย่างนี้ แล้วก็จบการทำงาน และนี่ก็คือหลักการการเขียนโค้ดของการหาพื้นที่สี่เหลี่ยม เราอยากให้ทุกคนจำไว้นะว่าทุกอย่างอ่ะมีเริ่มแล้วก็มีจบเสมอ เนี่ยแหละคือคอนเซปต์ของการเขียนโค้ด พอเรารู้ภาษาธรรมชาติแบบบ้านๆไปแล้วใช่ปะเราจะมาเรียนรู้การเขียนรหัสจำลองหรือ pseudocode pseudocode เนี่ยเป็นภาษาโค้ดแบบพื้นฐานง่ายๆเลยนะ ลำดับในการเขียนเนี่ยอย่างที่เราบอกไปเนาะว่าทุกอย่างมีเริ่มต้นแล้วก็มีจบขั้นแรกก็เลยจะเป็น start ที่แปลว่าเริ่มต้น ขั้นที่สองเนี่ยก็จะเป็น input width ก็คือเราเนี่ยจะนำข้อมูลด้านกว้างเข้าไปก่อน input เนี่ยแปลว่านำเข้านะ ขั้นที่สาม input length ก็คือเราจะนำด้านยาวเนี่ยใส่เข้าไป แล้วก็ขั้นที่สี่ compute area เท่ากับ width คูณ length compute เนี่ยก็คือการคำนวณนะ area ก็พื้นที่เนาะ ในการเขียนโค้ดเครื่องหมายคูณเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นดอกจันแทนนะ ขั้นที่ห้า output area ก็คือเราเอาพื้นที่ area ที่เราคำนวณไปแล้วเนี่ยแสดงผลออกมาทางหน้าจอก็เลยเป็น output คำว่า output เนี่ยก็คือแสดงผลออกมานะ และขั้นสุดท้ายก็คือ stop ก็คือสิ้นสุดการทำงานนั่นเอง เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้น เราจะเปรียบเทียบระหว่างภาษาธรรมชาติกับ pseudocode ให้ทุกคนเห็นง่ายๆแบบนี้นะ ขั้นแรกเนี่ยก็คือเริ่มการทำงาน ขั้นที่สองนำเข้าข้อมูลความกว้าง ขั้นที่สามนำเข้าข้อมูลความยาว ขั้นที่สี่คำนวณ area ของกว้างคูณยาว ขั้นที่ห้าแสดงผลของ area นั้นออกมา ขั้นที่หกจบการทำงานแล้ว เท่านี้ทุกคนก็จะสามารถเข้าใจความแตกต่างระหว่างภาษาธรรมชาติกับรหัสจำลองหรือ pseudocode ได้ง่ายๆแล้วนะ ขอทุกคนเรียนอย่างมีความสุขนะครับ แล้วเจอกันใหม่ โชคดีจ้า